มาเกงปลาซื้อลูกมันชานแปดปลาถ้าแพงน้ำลูกมันมันแพงน้ำลูกมาแล้วเขาขายเป็นกิโลไรเม่ซื้อหมดกิโลหนึ่งบ่ค่ะซื้อหมดพวงเลยซื้อหมดผัวเขาแบ่งละแสนแปดเมนเขาบ่แบ่งให้ได้คนบ่แบ่งให้คนขายหมดยางคานั่นก็่ห้าสิบพันงานเงียบงานเงียบห้าสิบพัน ด้นเอามายิบเอาเองแล้วแหละเอมเนควยยิบเป็นบนกยิบเขายิบเองเขาล้นล้นอันอันลูกมันเท่ากับเอาฝ่ายดีลงเขี่ยวใช่ พี่น้องกินเนีบสมุนพักกินเข่าเนาะอะสบายดีสบายดีพี่น้องสีงสาปารุงบรสุกุสุกนพพอ,อกันกับซองเมบุญมาดีกวเด้พอพอกันตอนนี้พี่น้องจะเวนเริ่มคำนะ่ำแล้วเนาะอากอนสีกาบ,บ้านสมุนสิตเข่าเวเข่าไปทักทายทั้งอันครอ,อบครัวเบาแก้วกอีกกนอืมจะเป็นอากาศนี่นะจะมาคักกระดอกใหญ่อาพี่น้องเจียไใกะซองของเมบุญมาอย่าลืมติดตามให้กำลังใจให้เก้าพี่น้องเอย ฝากคุณเมียพี่น้องทุกคนทำมาเบิ่งมาส้มทำมาเบิ่งคลุ้มแล,ล,ล,ล้วแต่จะลืมก็ไล่ก็เส้ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ลิปต่อไปอตอนนี้เดี๋ยวกิเข้าไปทางบักแก้วอีกคนยังได้เตรียมสิไปเซเดอไปอยากชวนคุณพิธาเข้าไปทางเพื่อนบักแก้วป่ะพี่น้องเอาาเ้ยวาน,นี้สิเข้าหาทางาเมียบักแก้วน้ำก้นแล้วน้ำก้นแล้วลูกใครนะไปใช้นั่นฮะ ีไปน้ำพอ่อบ่พ่อไปแล้วงานไปตั้งกำลังยังเงยบาบนี่เข้าไปก่อนน้ำแล้วน้ำแล้วโอ้ยไม่กันสั่นก็ได้ข้อตกแต่แสยังพ่อเพิ่นไป,ไปยังกี่นี่อ๋อไปเอาดัางสอนเนาะยังพเพิ่นอยากไปน้ำพอ่อแบบนี้ พอไปพด้กันนำคนสบายดีลูกสบายดีลูกนี่เก่งมากเลยเลยสบายดีท่านมาบ่อนนองอเบย์น่องอเบยยังมาทันมาบป้อนยังบ่มาอ่ะยังแล้วขึ้นนั่งทานานแล้วลูกเห็ดแยังกันอะถาพ่อบ่ฮะ้ป้าเมื่อเฮือนเจ้ามันแดดป้าใช่เฮือนเจ้าเด้เมื่อใช่เฮือนใช่เฮือนข้าอยู่ใช่เร็วนึ เนี่พอไปก็อยาก <desserts> als, id ไปเด็กน้อยมันก็แนวนี่แหละมันติดพอมันแดดเดออมาปะยางไปเฮือนเจ้ากันเราบางแค่หัวกันดีน้องเอ๋ดิค่ะค่ะค่ะทางเฮือนมาแก้วก็ได้อันนี่ก็คุดนานพัก gaan, แล้วก็เป็นเป็นบ่ได้บ้านเลยแล้วก็ได้เฮ้ย อืมมอนกันเี่ดินค่ะค่ะค่ะแล้วเห็่อนเราคือเราปลูกต้นอันนี้เนี่ยคือปลูกต้นอันนี้นี่คนปลูกคนหว่างงามดู ตือนนะบ่โอ้นี่บ่ไก่เพิ่นเอาม่าฮะได้จักโตละนี่อันนี้ห้าตรวมเบออะไรห้าตัวรวมพมอดเจ็ดตเอาม่าสองตัวอืออือรวมทั้งหมดเจ็ดตัวใครเหรไก่มันหาสะกินน้ำขี้เหงื่อใบตองอือมันสะขี้เหงื่อใบตองเป็ดนี่บอเกลือกับบอได้แล้วใช้สาทางเป็ดไปทางใดเลยอ นอนนี่ฮั่นกินเอมแล้วก็นอนเอายังเกลือเอาเข่าเพ่ว่าเพิ่งว่าจะไปเยือห้ามกับมือแร่งกับมือว่างจักทีเอ้หามัมือแลงกับเดกียาไปข้าหนึงอืออืออืออืนอืออืออือ้ืออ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 ือกืดอืออืออดออืออืเอืออือออูอืออือืืือ ่เป็ดน้อยเพื่อนโอ้โหสายสายเป็ดไผ่นี่เอาเป็ดเฮ้เป็ดไผ่นี่เป็ดไผ่มันกินค่ะอือเป็ดน่ะไก่ไงสิมันหากินตัวฉันได้ปล่อยที่ไก่ฮะเอามามือได้คะเอาม้ามือสาวโอ่ตัวเราไม่ซ้มน้องสาวเนี่ย อืกําลังคุดคุมที่คุดตะกุงนี่อเงเกตนางน่องอเวยแล้แล้วมันทมแล้วึ้นเงี้ยเนาะเราะว่านี่มันเป็นลกไ้ก่อนเน่า่อออแตนช่วงนั่นผู้คายุแต่ทมลึกหนีวางนีเงลิกลิกแล้วบนนี้สองเมตดผูนี่มันจนทีถ่วมเฉาเลยพี่ อาลูกอ้าเล็้ยลูกมาเขย่ยังกันนะพ่อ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 เร็วพ่อเร็วพ่อเร็วไปเลยคนหน่อยเรวถ่ายคลิปที่นี่แล้วนั่นอพี่นคุณแมยบอกแกแล้วไปเอาด่างซ้อนเนาะเดี๋ยวคนไปเอาด่างซ้อนวมาซีไปช้อนมือแรกเนี่ยแรกจะพากันไปหมดเลยและแต่ไปทิ้มเพื่อนี่บ่แมนกับลูกลูกกับเบื้อไหนเวลาไปสอนนะป้าเนี่ยไปนั่งจุดจาเห็นบอกเขาออกข่าวนะ ออกข่าวอยู่ฝั่งไทยนะเอาลูกเอาหลานไปสอนนําลงขี่เหือลูกลงขี่เหือเผื่อเผื่อมันันหลบมมาเด็กง่อยระวังได้อันนี้คือการนะเน้มาหนี้ไปแถวหลายคนอยู่ที่ไปนั่งบนแดงก็เลยเป็นเบิ้งซอยไปนั่งกันเนาะไปหาสอนหาเงี้ยัยังลูกอ้ามันยั้งมันยังไปกินน้ำบ่มีน้ำยังอ่ะนะ แม่นั่งกินหรือ่าน,า,มมา,าน้่งธรดาอยากกินเนี่ละ่ะไหนลูกกินน้าม,มันนั่นนะน้าดูมันยูไซกา<ะ>ร์คอยเนาะข้างล่างคอยเก็บไว้เต็มทุงเนาะพรนจกออกมาเดี๋ยวมาแลงให้พ่อไปจูดเก็บไปจูดขี้เหนยียวไปตองมันหกเลยม่ง<ด>ั้าสีเด็กพี่น้อง่อยกากแย่ yeah. ผู้ใหญ,ญ่เพิ่นให้มากก็ได้เอมามาให้เป็นเงินค้ำก็ได้<อ>เพิ่นบอ่บบอใหก้กับ่อเล้ให้เฮากะมาเป็นส่วนอยู่ในทางผู้ใหญ,ญเ่เพิ่นเน่มาแยงมาจะใช้อะนะใช้เว่าไปแม่เงินให้ไปซื้อยาซื้อแล้วบ่สยอีนี้ป่าให้เด็กหน่อยเรียนนั่นเองป่าก็เล่นเกมบไว้หน่อย,อยขออเข้าเมน เชื่อจบอ่ยาฮนะห้าขัวออกไปข้างนอก <c oughs> เอาเอาไม่ติเจา,เา,เาตาเล็กน้อยได้ไปปลเ,เล่นนิดงไก่ฮา<อ>น,นอนไก่เห็ดดังปันในกาโบนั่นเนาะอ่าปันในนอนปันในนอนยามมดขึ้นก็นอนบ่ขค้นนอนถักวันนี้ยได้จิอ้า แล้วยังมาคืนพ่อกับแม่นอนอยู่นี่มันก็นเล่นผู้เดียวมันงเมืม่อไรมันอยากนอนมันก็นขึ้นไปนอนแต่คุยคือป่นขึ้นแล้วลูกอ,ออกไปนอกว่าให้ซื้อยามาหัวเบอร์อะไรซื้อเก็บลูกเก็บนะบอกรบกวนเพื่อแล้วมัน,อนอ้อาไงเนาะเก็บลูกเก็บเก,ก็บใส่ถุงเด้ออย่าไปหาไก่ได้ไก่เต<ก>็กเ้ไปไกไ่เลย ่ไก่เตะเจ้าได้ระวังไก่เตะเด้อแม่เฒ่นี่ลั่นหมดเด้อนะไก่เตะแ่นี่นี่เไก่เออระวังนี่อกสังสีหั่นขย่านสังสีบ้านมนี่นี่โอ้ข้าตอกใหม่เขาตอกนเนาะเอามาใส่อีกอันนึงให้ลตันแบบเวลามือต่เลยด้นี่แม่นอันนี้แห้งขึ้นแน่นี่พุ่น ต้องให้กลัวเจ้าเอาเอานี่เอามาขนาบอีกอนะันนึงเดี๋ยวจะมาใสาข่ขางนี้นะนที่ไปตัดใหม่อันนั้นตัดมาหน่อยๆมาเนึ่ม,มาใส่นี่อืออือเพราะด้วยที่ไปตัดขอบใหมให่ขอบไก่ยุกอือในไฮคขอบใส่อีกอือลูกอย่าเห็นมองพอขาดได้ลูกเพราะก็มองหันไปได้กินปลาได้ <c oughs> อตอนเช้าพ่อได้กินได้ซื้อแล้วก็วเจ้า ก็เลยกินปลาทำไปใช้มองตามมากกระบายเปนวัดไปนี่แล้วก็กินน้ำเต้นกสาวกินนั้นแล้ว,ลวมันจะบวกินยายาปุ่นม,มาแล้วไม่ได้ซ้ำไม่ได้จอยนอาทิตย์นหนึ่งแล้วยาข้อล,ลุกลุกยากข้อคาะคักค่ะอันนี้ตื่นนะ Nhà có luôn Mẹ, mẹ luôn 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 Đang luôn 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 Nhịp luôn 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 sai ยังไม่ได้ยีเดอเพิ่นไปสอนก็ไปสอนน้ำเพิ่นนี่เด้พอได้กินข้าะแลงมาเกงปลาซื้อลูกมันชานแปดปลาแพงนาำลูกมันมันแพงน้ำลูกมันแล้วเขาขายเป็นกิโลไรแม่ซื้อหมดกิโลหนึ่งบ่ค่นซื้อหมดพวงเลยซื้อหมดพวงคาร์โบแบงค่ะพวงละแสนแปดแม่คาร์โบแบงให้เด้เพิ่นบ่แบงให้เพิ่นขายหมดอืมหงังลูก พากันาตอนนี้บ่ทันแล้วซ้ํากําลังหยิบนั่นสิให้เพิ่งไปให้ลูกเมื่อกี้นี่หยิบหยิบแล้วแล้วโอ้ยิบแล้วแล้วสิให้ใส่ใ่ลูกอีกอ๋อนี่น่าจะแล้วแล้วบ่จักแล้วสิสิยางค่านั่นก็50,000อืมค่ายบค่ายบ50,000อืมเย็บแพงกว่าซื้อมอดนเอามายบเอาเองลแหคั่นแม่นข่อยยบบ่เป็นบ่เพิ่นก็บ่มาเนาะยบเฮายบเองฮๆอัน อันลูกมันเท่ากับเอาฝายดิลงเขียวชัยเขียวชัยแล้วแหละนี่เขากินยังกับไปแยงกินเล็กน้อยกับแม่นั่นแหละวเป็นอ้ายกินยังบ่ได้เด้ไปขอหลอดเด้กินเกลนะเอาตื่นแล้วว่ตื่นแล้วกินนะลูกเอากินนี่คือว่านอนอยู่โอ้ตื่นแล้วตื่นนะลงหิมใจเอาตั้งไงมันกินก่อนนะเจ้าบ่ตัดขวดยาวๆนะน่าเป็น เหตุคือเนั่นนาขวดข้างล่างขวดใหญ่พูนอยู่มาแรงฉันได้ไปจ้าบ้าแล้วมันบ่แล้วเนาะไปใส่มองคือเกลียวเจ้าบ้ามันเบล้วก็ได้ไปมาแรงมันบ่แล้วก็บ่แล้วมันบ่แล้วก็บ่แล้วเดี๋ยวเราสิไปใส่มองอย่างเนี้ไปใส่มองคือเก่าน้าเอาหายแล้วนี่ฮะเธอหัวเจ้าหน้าเมนพี่อานาเมนเจ้าพี่ลูกนี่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 มาเอาพี่ ทำเบาเขาเอาจากได้จากจะกระห้น huh. ้องเอาเออแหงร้ายร้ายเต่งโบกินผู้คือโฟนมาอีกได้เอาเอ้าเอ้าเอาแกงฮะเร็วเร็วมาเลี้ยงโอย่านแย่ ได้ไปแล้วเฮ้ยไปเิ็นแล้วนี่เอ้าจังไดกาเมื่อหน้าพี่น้องมีโอกาสสิเวเข้ามาใหม่เด้อเนี่ยมันนี่กางานสนีทแหละพี่น้องมันนี่ฮู้เอ้าเชียงเงี้ยหน่อยชิโมกเริ่มเศร้าเด้อเจ๊ยัให้กินเด้ออันหวานแห้งๆเป็นพวกอันวุ้นนะนะสวรรค์วุ้นมันหวานเนี่ยวุ้นนะพู้วววชิบะตีมคืออ้ายคน นกินก็พวกอันแนวอื่นเป็นขนมน่านธรรมดาพายุรักอานํามันหวานกินในช่วงให้เป็นวัดเป็นไอเนาะโดยเริมเล่นเลยเนมันบอยาดอันนี้บอยาดแลวซีนแล้วซีนเลยเด้เปปโบธิแล้วอีกหน่อยเห็นแขกเห็นคนแต่ก่อนเนาะเนี่ยเหมือนเริ่มพัดว่ไก่ไก่เห็นว่าไก่เนี่ยเห็นย่างไก่ลูก เอ้ยใจพ่อนะไม่บอกเลยเด้หายเลยได้หายแค่เดี๋ยวข่อยก r a b กุนซ่าสวันเด้อสบายดีเด้อโดยก r a b กุณเด้อว่าแก้วเด้อไว้มือหนาก่อนสิเว่มาใหม่โดยสบายดีอ่ะไปหาปลากันให้ได้มันมันได้ลายเด้อโดยเบื่ออยู่ทางในก็แหละเนาะโอ้มันทอดเนาะว่าแก้วเนาะอืมมันทอดฮูกไปทางปลาหุมตัวน่ะ ก๊กหมักอะนะทางลมผูตายลูกไปเอาเอาเอาไปไปแข่งแดดลูกเอ้ยนะปไาพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อกันคลิปหน้าเพื่อไรคลิปนี้ก็เวะขามาก่อนสิกับก็เลยเวะขามาก่อนสีทข้าหัวบางแก้วโอ้เราเฮ็ดคักลีอันี่เสามาเสาก็ะมิจ่เสาหลอนๆคนน่ะ โอ้พักแล้วพักแล้วหัวว่แก้วอืออ่าดีใจน้ำเล้าคุยนะอือฮะพี่ี้องได้ใจในกระคับก่อนบาทนี่ก็มุกขอบใจขอบบุญขอบคุณที่เขาบึงเขา้มกลับบ้านกลับซองก่อนเด้อพี่น้องเดอ้อเนาะไปแล้วสบายดี